ในที่สุดสิยาพากับมาพ้อดงผักกูดแท้ละค่ะ ของแท้สิเป็นจังซี่เด้อค่ะ แต่ว่าแก่เบิดแล้วเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังค่ะ ว่าแต่พ้อเนาะค่ะ ดีใจค่ะ นี่ค่ะ แก่เบิดแล้วค่ะ เหลือแต่แค่นี้ค่ะ หาเก็บเนาะค่ะ อันที่บ่แก่เนาะค่ะ ค่ะก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดเพราะว่า อันที่สมบูรณ์เขากะ แก่เบิดแล้วเนาะค่ะ ยาพาก็คอยเล็ม หาเอาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คุณนะดงเขาได้ค่ะ ดงผักกูด ดีใจค่ะ มาพ้อดงผักกูดครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกในชีวิตที่ตามหาค่ะ ค่ะ นี่ผักกูดของแท้เนาะค่ะ ครั้งแรกในชีวิต ที่ตามหาเจอค่ะ ค่ะ ค่ะ เชียผ้ากับสิเก็บเอาที่มัน อ่อนๆนี่เนาะค่ะ ลองเอาไปกินเบิ่ง ทางแดงในชีวิตเด้อค่ะ เบิ่งอุดมสมบูรณ์ค่ะ ข้างๆก็สิมีปลากระเทียมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ เห็นบ่ค่ะ อุดมสมบูรณ์ อ่ะมาพอมันอ่อนๆอยู่นี่ เอาเก็บค่ะ เก็บ เก็บค่ะ เก็บ เก็บค่ะ ค่ะ เก็บค่ะ เก็บ อืม นั่น ค่ะ ตามหาจนพอเลยค่ะ ผักกูด เย้ ในที่สุด ในที่สุดเขาก็ตามเจอแล้วค่ะ ตามหาเจอแล้วค่ะ นี่ค่ะ อ่า ต้น กรูด ผักกรูด โดยแท้ค่ะ ผักกรูดโดยแท้เด้อค่ะ เขาจะมี ขึ้นจังซี่ค่ะ นี่ค่ะ คือสิขนนกเขาสิตั้งขึ้นจังซี่เด้อค่ะ เด้อ นี่ในที่สุดเราก็ตามหาจนเจอ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดงเลยค่ะ ดงผักกูดเลยค่ะ ดงเลยค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ข้างหน้าปีหน้าเนาะ เฮาจะ มาเก็บ ช่วงที่กำลังออกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ในที่สุดเฮาก็ตามเจอค่ะ เห็นบ่ผักกูดเขาสิเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เขาสิมี แบบนี้ขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ อืม สวยงามอารามตาค่ะ กันเนาะมีประโยชน์ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะศิยาภาขอเก็บเอายอดอ่อนๆหายอดอ่อนๆมันก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ ยังหลงเหลืออยู่เนาะยอดอ่อนๆค่ะ ศิยาภาก็สิเด็ด ยอดอ่อนๆ อืม บ่ใหญ่ปานใดค่ะ เดี๋ยวศิยาภาก็สิ หาเด็ดเอายอดเนาะค่ะเนาะ อืมอ่อนๆลองเอาไปกินเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเนาะ ลองเอา เบิ่ง นี่ค่ะ ก็สิเป็นจั่งซี้เนาะ อือหือ บ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวเรา มาเก็บเอาที่เหลือเนาะค่ะเนาะค่ะ โอ้ยหอม นี่แหละผักกูดโดยแท้จริง อันนั้นบ่แม่นเด้อค่ะอันนั้นบ่แม่นค่ะ เขาสิสั้นซบลบขึ้นเด้อค่ะเด้อ ผักกูดนี่ค่ะเขาสิสั้นซบลบขึ้นจั่งซี้ค่ะ นี่ นี่สิค่ะ เด็ดเอาเด้อค่ะ ยอดอ่อนๆค่ะอืม ค่ะ